สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ อย่ากดเลื่อนผ่านแต่ขอให้รับฟังจนจบและกดยอมรับได้เลย นี่คือดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์จะมาบอกผลแห่งโชคชะตาจากการกระทำของคุณที่คุณคู่ควรที่จะได้รับบอกเลยว่าการ์ดสำรับนี้พิเศษจริงๆนะคะ เป็นการ์ดที่สามารถสื่อสารได้ถึงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะผู้อยู่ใต้พื้นพิภพที่มองแล้วเพ่งเล็งแล้วเห็นการกระทำของคุณแล้ว และก็จะมาบอกให้คุณรู้ว่าผลลัพธ์แห่งโชคชะตาแห่งการกระทำของคุณที่คุณจะได้รับ และคู่ควรสมควรแล้วที่จะได้รับจริงๆนั้น จะมีอะไรบ้าง ขอให้กดยอมรับได้เลยนะคะ และ ที่พิเศษที่สุดก็คือจะมีการนะคะ ชี้นำทางให้คุณได้รู้ด้วยว่าคุณควรที่จะทำอะไรเสริมเพิ่มเติมบ้าง เพื่อเพิ่มนะคะพลังแห่งความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณด้วย นี่ไม่ใช่คลิปธรรมดานะคะ น้อยครั้งมากที่ผู้อ่านจะทำคลิปแนวนี้นะ ตั้งใจจริงที่จะทำแรนดอมทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้อาจจะรู้สึกนะคะ อาจจะรู้สึกว่ากลัวการเพลี่ยงพล้ำจังเลย หรือว่ากลัวผลที่จะได้รับนะ เรื่องกรรมนู่นนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆพิเศษอื่นๆอีกมากมาย Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ และ ขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมาค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า ดวงวิญญาณนะคะ อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีอะไรนะคะ อยากที่จะสื่อสารถึงคุณ ถึงผลที่คุณนะคะ จะได้รับจากการกระทำเป็นผลลัพธ์ที่คู่ควรและคุณจะได้รับในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ The Devil คุณผ่านพ้นช่วงวิกฤต คุณผ่านพ้นนะคะ เหมือนคนที่ตายแล้วกลับฟื้น คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็น karma relationship หรือช่วงเวลา karma ช่วงเวลาที่คุณมักจะชอบเรียกว่ากรรมเวรน่ะนะ แต่ในที่นี้ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าเห็นไหมคะ คุณได้ผ่านพ้นไปแล้ว หยุดคิดถึงและหยุดที่จะดึงดูด เพราะคุณไม่คู่ควรกับสิ่งนั้น และอะไรอีกคะ Six of Pentacles สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือนะคะ ความรัก ความสุข ความสำเร็จ คุณจะได้รับเหรียญแห่งรางวัล เหรียญแห่งการมุ่งมั่นตั้งใจ เหรียญแห่งความเชื่อและความศรัทธานะ ในท้ายที่สุดคุณจะได้รับการประคับประคอง คุณจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องเงินทอง คุณจะได้รับคู่ที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณสูงขึ้นทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณได้จ่ายออกไปเยอะแล้ว คุณเหนื่อยมากพอแล้วนะคะ คุณเป็นฝ่ายให้มากเหลือเกินจริงๆ ในเวลานี้สิ่งที่คุณจะได้รับกลับคืนก็คือเหรียญทั้งหมดที่คุณเคยเสียไป การทำบุญการทำดีทั้งหลายนะคะ บางสิ่งบางอย่างมองเห็น ใต้พื้นพิภพมองเห็น และในเวลานี้นะคะ คุณจะได้รับกลับคืนมา Three of Swords คุณผ่านช่วงเวลาของการเยียวยา คุณผ่านช่วงเวลาของใจสลาย และขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดเพราะคุณทุ่มเทให้มากเกินไป ขอให้คุณจดจำเอาไว้เป็นบทเรียนด้วยว่า คุณจะต้องทุ่มเทให้กับคนที่เป็นของคุณเท่านั้น ถ้าคนที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง คุณแทบจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามเลย เขาแทบจะไม่ปล่อยให้คุณต้องรอคอยค่ะ และเขาจะไม่ได้เป็นฝ่ายเอาเปรียบคุณนะ ให้คุณเป็นฝ่ายทุ่มเทให้แต่เพียงผู้เดียว หมดเวลาของคนคนนั้นแล้วจริงๆ King of Cups สิ่งที่คุณคู่ควรจริงๆนะ และคุณควรจะได้รับเพื่อตอบแทนความดีงาม ตอบแทนน้ำใจดีที่คุณเคยมีให้กับคนที่คุณรักก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะได้รักโรแมนติก อบอุ่นจริงใจกลับคืนมา คุณจะได้หนุ่มหรือสาวชาวธาตุน้ำเข้ามาประคับประคองหัวจิตหัวใจ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากเพียงใด เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่านะคะ หัวใจของคุณ ความรักของคุณมีคุณค่าและมีความหมายนะ ทั้งนี้เนี่ยยังหมายความถึงได้ว่าคุณน่าที่จะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยด้วย คุณรอคอยข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ แต่บอกเลยว่ามันเกิดจากการที่คุณทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ คุณก็เลยคู่ควรที่จะได้รับผลตอบแทนเหล่านั้นน่ะกลับคืนมาสักทีหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้าย คนที่ดี คนที่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาจะได้รับผลกรรมนะคะ ที่เขาได้เคยทำไว้กับคุณตั้งมากมาย แทบไม่ต้องบอกว่ามีอะไรบ้างที่คุณเคยสูญเสียไป สูญเสียน้ำตา สูญเสียเงินทองนะคะ หรือแม้แต่คุณอาจจะเคยถูกมิตรสหายที่คุณคิดว่าคุณไว้ใจได้เนี่ยนะคะ หักหลังนะ ไม่เห็นน้ำใจของคุณใดๆเลยก็ตาม คุณไม่ต้องห่วง คุณเพียงแค่สวดภาวนาให้กับตัวคุณเองว่าคุณต้องการอะไร สิ่งต่างๆที่คนเหล่านั้นเคยทำไว้กับคุณ บอกเลยว่าเขาจะต้องได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำ และคุณจะได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับตัวเขาในเร็วๆนี้ว่า นะคะ เขาต้องเผชิญกับอะไรบ้างในการที่นะคะ เขาได้เคยทำให้คุณต้องพบวิบากของคามานั่นเอง Ten of Wands ในท้ายที่สุดนะคะ ชีวิตคนเราความทุกข์ยากย่อมมีจุดสิ้นสุดค่ะ ไม่มีอีกแล้วที่คุณจะต้องมาคอยกังวลหรือคอยเหนื่อยให้กับสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ เพราะถ้าอะไรที่ไม่ใช่นับจากนี้จะเข้าใกล้คุณไม่ได้เลย หรือถ้าเข้าใกล้บอกเลยว่าจะมีเหตุสำแดงให้คุณรู้จริงๆ รู้เห็นแบบชัดเจนในเร็ววันเลยว่าคนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา หรือคนคนนี้นะคะ คือ Karma Relationship ดังนั้นขอให้คุณสบายใจได้และอย่าหยุดสวดภาวนาให้กับตัวคุณเองก่อนด้วย คุณมักจะสวดภาวนาให้คนรอบข้างอยู่เสมอ แต่คุณลืมสวดภาวนาให้ตัวคุณเองนะคะ ความสำเร็จเกิดจากความตั้งใจด้วย และความสำเร็จก็จะต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล คอยช่วยเหลือ คอยชี้นำทางด้วย เมื่อขอแล้วตัดสินใจลงมือทำแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็คือคุณจะต้องไม่ละเลยตัวคุณเองด้วย คุณที่รับชมคลิปนี้ คุณน่าจะเป็นผู้ให้มาเยอะแล้ว ให้จนเหนื่อย ให้จนเพลีย และให้จนอ่อนล้าด้วย ให้จนบางครั้งก็สบถกับตัวเองด้วยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่น่าจะมีจริง ฉันไม่ใช่ ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่ยอมรับ ต่อให้คุณจะไม่เชื่อไม่ยอมรับ แต่สิ่งดีๆก็จะต้องเกิดขึ้นกับคุณอยู่ดี แต่ถ้าเกิดยิ่งคุณเชื่อล่ะ สิ่งดีๆก็จะยิ่งถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณด้วย เช่นเดียวกัน เพราะนี่ถึงรอบแล้วนะคะ ถึงรอบเวลาที่คุณจะได้รับผลแห่งคามาที่ดี ผลแห่งการกระทำที่ดีที่คุณเคยปฏิบัติเอาไว้ คุณก็คู่ควรที่จะได้รับ และขอให้เปิดรับด้วยความเต็มใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งใดๆทั้งหลายที่คุณกังวล สิ่งใดๆทั้งหลายที่คุณกังวลนะคะ สิ่งใดๆทั้งหลายที่คุณกลัว คุณไม่ต้องเลย คุณอาจจะเคยมองดูชีวิตของคนอื่น เคยมองคนอื่นประสบความสำเร็จ คุณก็เกิดกลัว คุณก็เกิดกังวล มีเหตุผลตั้งมากมายที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ คุณเคยคิดแบบนี้มาโดยตลอดเช่นเดียวกัน ถามว่ามันเป็นช่วงเวลาไหม ก่อนหน้านี้ที่คุณไม่ได้รับ ก่อนหน้านี้คุณได้รับ แต่อาจจะไม่ได้มากมายอย่างที่ใจคุณคิด แต่ในเวลาเนี้ยบอกเลยว่าคุณจะได้รับนะคะ ทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินต้นคืนเลย จากผลแห่งการกระทำที่คุณได้รับนั่นเอง คุณจะได้ทั้งลาภยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ กิจการทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง คุณได้รับเหรียญ ได้รับการ์ดแห่งเหรียญ การ์ดแห่งชัยชนะ คุณที่เป็นโสดมานานนะคะ คุณจะได้คนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ แต่ถ้าคุณคาดหวังอยากที่จะพบรักสักที คุณจะได้พบกับ King of Cup ของคุณ คนที่เคยช้ำรักมานานแล้วนะคะหรือเป็นฝ่ายทุ่มเทมาเยอะ บอกเลยว่าครั้งนี้คุณจะได้เจอคนที่เขาเข้ามาดูแลโอบอุ้มปกป้องนะคะชีวิตคุณทั้งภายในและภายนอก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสอนให้คุณเป็นคนเห็นแก่ได้นะคะ ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ยังบอกคุณว่าคุณก็จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อเสริมเพิ่มเติมคุณค่าให้กับตัวคุณเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน Falling Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ความศรัทธาของคุณมีมากแค่ไหน ให้ใส่ให้เต็ม นะเพราะนับจากนี้ค่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งมันเหลือเชื่อมากๆ คุณจะได้รับการดูแลการช่วยเหลือการเยียวยาจิตใจทั้งภายนอกและภายใน จากใครบางคนที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักแต่คุณจะได้รู้จัก เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้แล้วด้วย เข้ามาผ่านทางการเดินทางของคุณนะคะ หรืออาจจะจากโซเชียลมีเดียได้แต่บอกเลยว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอ New Energy มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณลำบากเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ คุณจะได้พบเจอคนที่เขาเข้ามาช่วยนะคะทำให้หนทางปัญหาคลี่คลายได้ แต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักอยู่แล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาจิตใจคุณค่ะ คุณคนนี้อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นกัลยาณมิตรหรือคนรอบข้างใครบางคนที่คุณไม่นึกว่าจะได้เจอ นะอยู่ๆคุณก็ได้เจอคนคนนี้หรือเขาตั้งใจนะคะที่จะเดินทางมาพบเจอคุณจริงๆนะคะ คุณจะได้เจอใครบางคนที่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากคุณนะคะ Strong feeling strong relationship กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหมายความว่าอะไรหมายความว่าในชีวิตอ่ะ คุณเคยภาวนาอยู่ตลอดว่าคุณอยากเจอใครสักคนที่ไม่ว่ายังไงก็จะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณ จะไม่ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยว จะไม่ทิ้งคุณไว้คนเดียวเวลาที่คุณจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ใดๆคุณจะได้เจอคนที่ไม่ว่าจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเขาจะอยู่ตรงนั้นเคียงข้างคุณคอยดูแลเป็นกำลังใจหรือแม้แต่คอยช่วยแก้ปัญหา ในเวลานี้ถ้าคุณเผชิญปัญหาอันยุ่งเหยิงอยู่นะคะ โชคชะตาของคุณหรือความดีงามของคุณนะคะจะส่งผลให้คุณนะคะได้เดินทางมีโอกาสไปพบเจอคนที่จะสามารถให้การช่วยเหลือคุณได้ ก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะมีวิกฤตบางอย่างที่ในเวลานี้ก็พยายามที่จะแก้ไขอยู่นะคุณต้องเผชิญอยู่คนเดียว ดังนั้นถ้าเกิดมีใครนะคะ เขาพร้อมที่จะรับฟังหรือให้ความช่วยเหลือ คุณสามารถพูดคุยกับเขาได้อย่างระมัดระวังด้วยนะ แต่ที่แน่ๆ energy ที่ดีกำลังจะเข้ามาในเร็วนี้แล้วด้วย ในท้ายที่สุดค่ะ Justice ออกมายืนยันเลยว่าคุณจะต้องได้รับความยุติธรรมอยู่เสมอ คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คุณจะต้องได้รับความยุติธรรมในการใช้ชีวิตด้วย ถ้าคุณถูกเอาเปรียบในเรื่องการใช้ชีวิตมาตลอดชีวิตเลย ทั้งกับคนรอบข้าง หรือแม้แต่บางท่านก็อาจจะกับบุพการี แต่คุณก็เป็นคนคิดดีทำดีพูดดีเสมอ มันจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นค่ะ ให้เขาคิดได้ ให้เขาเห็นคุณค่าของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย การ์ดชุดนี้นะคะ คลิปนี้ออกมาบอกว่าใครทำอะไรกับคุณไว้ เขาจะได้รับคามาของเขาแน่นอน และคุณจะรู้ ตัวคุณเองทำการสิ่งดีอะไรไว้ คุณก็จะได้รับคามาผลแห่งความดีของคุณนั่นเอง คุณอยู่ในที่สว่างเงียบสงบ และ energy ของคุณนับจากนี้ก็จะเต็มไปด้วยความสว่างไสว ความเข้มแข็ง ทั้งการใช้ชีวิต รวมถึงเรื่องของความรักด้วย นี่คือสิ่งที่คู่ควรกับคุณจริงๆนะ รักที่มั่นคง คู่ที่จะอยู่เคียงข้างคุณ งานเงินที่นับจากนี้คู่ควรที่จะมั่นคงได้แล้ว สมควรที่จะรับการช่วยเหลือได้แล้ว ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวนะคะ ไม่ต้องแบกแอกหรือว่าลากคันไถอยู่คนเดียว จะมีคนมาช่วยประคับประคองสนับสนุนคุณ เมื่อได้ฟังดังนี้แล้ว เก็บกลับไปคิดและหาหนทางให้ได้ เพราะหนทางใหม่ๆ จะนำพาคุณให้ได้พบความรักด้วยหนึ่ง เพราะหนทางใหม่ๆ จะนำพาให้คุณได้พบเจอผู้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วย เช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้นะคะ เราจะมาดู Energy Healing กัน เพื่อที่จะแนะนำคุณค่ะ ไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า คุณควรจะต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่คุณควรจะต้องทำ ถ้าเกิดคุณเป็นชาวพุทธนะคะ ไปวัดให้ใช้วิธีหล่อเทียนค่ะ หล่อเทียนประจำราศีของคุณก็ได้ แล้วขอพรสิ่งที่คุณปรารถนาลงไป หรือทำบุญด้วยการถวายทองคำเปลวก็ได้ เพราะมันจะยิ่งส่งเสริมชีวิตคุณให้เรืองรอง ถ้าเป็นพี่น้องชาวคริสต์คะ ขอให้คุณใช้วิธีสวดภาวนา ขอให้เปลวไฟแห่งศรัทธา เปลวไฟแห่งการภาวนาของคุณ ส่งผลให้คุณได้ประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆบ้าง ก็ขอพรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้สนับสนุนด้วยความรักและพระเมตตาของพระองค์ ไม่ว่าจะศาสนาใดก็แล้วแต่ขอให้คุณทำบุญด้วยเปลวไฟแห่งความศรัทธา แต่พิเศษตรงที่ถ้าเป็นชาวพุทธคุณก็สามารถทำบุญด้วยการหล่อเทียนได้เลยตามวัดดังต่างๆนะคะ และขอพรในสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนา มีอะไรอีกบ้างที่คุณควรจะต้องทำนะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนับจากนี้ ถ้าทำได้จนครบ อย่างน้อย 1 อาทิตย์ อย่างมากอยากให้ได้ถึง 21 วันนะคะ ก่อนนอนพยายามหาที่ที่เงียบสงบหรือในห้องนอนของคุณก็ได้ค่ะ หนูอยู่ในที่ที่เงียบสงบ เขียนเป้าหมายหรือมีรูปภาพของเป้าหมาย และคุณใช้เวลานะคะ 17 วินาทีหรือ 34 วินาทีในการเพ่งมองเป้าหมายตรงนั้น หรือคุณนั่งเขียนแล้วจับเวลาด้วยว่าคุณต้องการอะไรบ้าง ให้ซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วจากนั้นลงมือทำและเป้าหมายนั้นนะคะ ก็จะผุดดอกออกผลมาเกิดขึ้นในชีวิตจริงของคุณอย่างปาฏิหาริย์อย่างปาฏิหาริย์ให้ลงมือทำได้เลย ในท้ายที่สุดนะคะ สิ่งที่คุณคู่ควรจะต้องทำ บริจาคทานด้วยเหรียญเงินค่ะ หรือ บริจาคทานเป็นเงิน ไม่จำเป็นต้องมากมายนะคะ แต่คุณควรจะบริจาคให้กับมูลนิธิหรือหน่วยงานต่างๆ ที่เขาเป็นฟันเฟืองคอยช่วยเหลือสังคม ที่เขาเป็นตัวเชื่อมต่อ เป็นตัวประสานงานในการช่วยเหลือผู้คน คนยากคนจนนะคะ คนยากไร้ คนป่วย หรือแม้แต่ สตรีนะคะ ผู้ที่เคยถูกทำร้ายร่างกายนะคะ จากคนที่รัก สามารถนะคะบริจาคได้หลากหลายช่องทาง และอย่าลืมนะคะว่า เมื่อตัดสินใจบริจาคแล้วนะคะ ยกมือขอพรก่อนที่จะจัดส่งสิ่งของหรือก่อนที่จะ หย่อนตู้ หรือขณะที่หย่อนตู้ ให้กลั้นลมหายใจและระลึกถึงสิ่งที่ต้องการ เช่น ขอรักแท้จงปรากฏโดยพลันทันทีแล้วหย่อนเหรียญ ขอข้าพเจ้ามากด้วยทรัพย์แล้วหย่อนเหรียญนะ ขอข้าพเจ้ามากด้วยสติปัญญาในการคิดอ่างหาหนทางรวย แล้วหยอดเหรียญ แล้วเรามารอดูปาฏิหาริย์กันว่า นับจากนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งผู้อ่านมั่นใจว่า คุณจะได้รับไปปาฏิหาริย์และพรจากดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ใต้พื้นพิภพ อย่างแท้จริง เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว จงลงมือทำด้วย เมื่อลงมือทำแล้ว จงเชื่อมั่นว่าผลแห่งการกระทำที่ดีจะเกิดขึ้นด้วย หวังว่าคลิปนี้จะพิเศษสุดให้คุณพบทางสำเร็จจริงๆนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ